สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel HIPPO HORO นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปในช่อง HIPPO HORO นี้นะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเสมอๆด้วยนะคะ และคลิปนี้นะคะเป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ในช่วงนี้ระวังตกเป็นจำเลยความรักแบบไม่รู้ตัว สาเหตุมาจากเสน่ห์เย้ายวนใจทางเพศของคุณ คือคนที่เกิด วันศุกร์ ลัคนาราศีตุลและปีมะแมค่ะ ช่วงนี้เสน่ห์ของคุณจะออกมาทางแววตา ท่าทางความสดใสยิ้มแย้ม โดยเฉพาะคนโสดสนิท จะโดนข้อหาเจ้าชู้ปากหวานชอบหว่านเสน่ห์ จนบางทีคุณไม่รู้ตัวว่าตัวคุณเองทำตอนไหน ยิ่งคุณชอบความรักแบบตื่นเต้นเร้าใจ ยิ่งตกเป็นจำเลยความรักแบบไม่ได้ตั้งตัว ระมัดระวังความคิดที่ดันทุรัง ดื้อรั้นชอบฝืนของตัวเอง เพราะอาจจะตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงได้ ให้รับฟังความคิดเห็นของบุคคลอื่นที่หวังดีกับคุณ และใช้สติปัญญา ความสุขุมรอบคอบ ชั่งใจในการตัดสินใจรักใครสักคนนะคะ